วันนี้ฉันจะมาโชว์สเต็ป ม้าตาแดงให้ทุกคนได้ดูกัน ว่าม้าตาแดงเขาเล่นยังไง ม้าตาแดง ม้าตาแดง เอาละเปิดมาเนี่ย มา มันส่วนใหญ่อ๋อเขามาเขายังไม่ใช้รองเท้ากันนะครับ ถ้าไม่ใช่ฟอร์เรนอะไรเงี้ยผมไม่ออกนะ เรา damage สู้นะ แล้วม้าเนี่ยต้องอัพหนึ่งนำใช่เพราะมันทำ damage จริงเราจะเคลียร์ creep ได้ไวกว่าพอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วไงเราวิว2แล้วเราค่อยพุ่งใส่มัน แล้ว skill หนึ่งเราก็รีพอดีเราก็เล่นมันต่อ stun มันแล้วก็ EQ แล้วก็เรียบร้อยครับปิด job มันไม่กล้าหรอกเนี่ยนะก็โดนฟันโดนฟัน damage จริงโดนฟัน damage จริง เอาไหมล่ะ เมื่อกี้ผมพลาดไปนิดนึงคือกด EQ ไม่ทันนะ ถ้ามันจะเอาเข้ามา ตายโง่ไง มันไม่รู้ได้ไงว่ามือม้ามันรีอะครับผม มือม้ามันจะรีนะอันนี้คือ ต้องกะจังหวะให้ถูกเลยถ้าจังหวะถูกกะจังหวะถูกเนี่ยคือ เล่นม้าได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับผม มันจะทำให้คุณอาจจะเคลียร์คลิปได้ไวขึ้นนะครับอันนี้เล็งพลาดไปนิดนึงนะ นี่ไปเติมกลาง มันมีสิทธิ์ที่จะได้บอลที่สูงนะครับผม เมื่อกี้ไอคิวสวยเนาะ ไอคิวรีซะด้วย นี่ใจเย็นเรารอไว้ ถ้ามันมาเติมเนี่ยมันก็โดน ไอ้บนมึงไม่ไหวได้ไงวะไอเอฟสูเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาละ เราใจเย็นๆเราตัวคน เราคลิปเราเอาคนเราเอาคลิป เราเอาอะไร ยังไม่สีแบบนี้ โอ้ย ตายไม่ทันได้ทุบนะ เรากด AQ ก่อน อันนี้ทำมาให้เป็นอังกิวเล่นเลยนะว่าอังกิวคนจะเล่นไงก็ดูม้าคลิปนี้ไว้ เป็นม้าเม็ดส้มของประเทศไทย อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเลย ไม่อยากจะโม้นะครับไม่โดนเลยตัวนี้ เราใจเย็นไว้เราค่อยๆเล่น มาฟาร์มกันเพื่อนให้ดูดักไม่มีหรอกมันไม่มีใครมากล้าตีหรอกน้อง ถ้าพี่คุมอยู่อ่ะเข้าใจปะ โอ้ยเลนออมมันโดนกดมันจะกล้าตีได้ไงมึงติ๊กมั่วซั่วนะ มึงไปดูมังกรด้วยดิพวกควายปล่อยกูคนเดียวกูก็เอาไหว เผื่อมันอยากเล่นเผื่อมันอยากเล่น เผื่อไอ้นี่ห้าวเผื่อไอ้นี่ซ่า ปลากระป๋อง โลเซ่หรือว่าโลซ่าหรือว่าสามแม่ครัวหรือว่าปุ้มปุ้ยก็มาเหอะว่ะ เนี่ยไม่อยากให้คลิปนี้นานนะ ก็คือแค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันก็ชนะนะน้องนะ คือพี่พูดมาอย่างเงี้ยก็เชื่อใจพี่ได้เลยพี่เป็นคนพูดคำไหนคำนั้นพี่บอกว่าชนะก็คือจะชนะ พี่ไม่เคยผิดคำพูด น้องๆนะ เอาล่ะ เย็นเราเย็นละมันทุบแล้วทุบแล้วสักพักหนึ่งมันจะรีได้ skill ทุบมันอะ แล้วถ้ามันตีอย่างงี้มันก็ ลดเรื่อยๆว่ะ เราชิวเราชิว ช่วยเพื่อนโซน มันจะเอาไหม ยังไงเทียนไขตะไบหรืออะไรหรือยังไง ดูได้นะ แค่นั้นแหละน้อง โอ้เมมเต็มไหมวะ ไม่อยากให้เมมเต็มเลยวะ ให้ตายสิ เนี่ยมันต้องการจังหวะแบบนี้การจังหวะแบบนี้ แล้วมัน แล้วเดี๋ยวมันอันติ แค่นั้น ไม่กล้าไม่กล้า ในการ handmade นะเงินอะ ทองมีค่า เฮ้ย เขาเรียกว่าการคำนวณอะไรวะ เป็นผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย มัน เรื่องแบบนี้ให้อภัยกันได้ แล้วผมรอตรงเนี้ย แล้วพวกนี้มันมักง่ายพวกแบบว่า เฮ้ยมันไม่มักง่ายวะเฮ้ย มันขึ้นไปบนหรือไงวะ มันไม่อยากสู้กับผมแล้วทุกคน กระจอกป๊อตจริงๆไอเล่าเอ้ย เล่าวะมันชื่อเล่าใช่ไหมทำไมมันดูแปลกๆเล่า อ้าวโดนตันเฉยๆเลยเมื่อกี้เอ้ย ไหวป้าน้องไดเมนชั่นเนาะ เดี๋ยวมันชอบแว็บไอ้พวกเนี้ยมันชอบโชว์สเต็ปแบบ อุ้ยเทดี อุ้ยฉันแบบว่าฉันพิ้วอ่ะฉันแบบฉันจุก จูเฮียอะไรมึง ปัญญาอ่อนเฮียพวกเล่นนาคอสเนี่ยกูมีเฮ้ยแบบเอ้ยจุ๊บเอ้ยจ้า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  มาโดนกูปั่นมันก็สตันหมดอ่ะโง่ไอ้พวกเนี้ย มันก็มีแค่หลบมือแค่นั้นแหละมันก็โดน skill มันคิดอะไรของมันอยู่วะฮะ ต้องให้พี่สอนไหม มันต้องแบบมันต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งยาว ไม่รู้เรื่องเลยไอ้พวกเนี่ยเห็นแล้วเล่นเล่นงงงิดเลยนะขนาดมันเล่นฝั่งตรงข้ามนะ คือมันไม่ตึงไงมันเจอแล้วเราก็อยากเจอคนตึงๆอ่ะ ไอ้โง่ไอ้โง่ เอาล่ะอุ้ยซับอย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ สวยเลย เราบอกต่อเราไม่กลัวเออโลกนะครับผมถึงแม้เราไม่มี AQ เราก็ไหว เรารีมือเรารีมือเราปั่นต่อปั่นตรงนี้ก็ดูเลือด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  เราชิวเราชิว คิวเลย เนี่ยเขาเรียกว่าเลี้ยง stack อะเขาเรียกว่าเลี้ยง stack อะเขาเรียกว่า มือแบบรัวๆนะ ดูงานไว้นะน้องนะ ใครเจอม้าเล่นอย่างนี้ไปก็ร้องหมดอ่ะกินงงกินงายอ่ะโอ้ย เฮีย มันตึงยังไงเด็กคนเนี้ย เอามันไปแข่งดิ แล้วเพื่อนอยากตี dark เราก็เปิดรอไงเราทำ damage จริงอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วยอ้าวเชียนโอเคนึกว่าจะไม่มาช่วย ไปดีไวจัดอะครับ แล้วให้หรือเปล่าโอเค ปล่อยให้เด็กมันได้ฟ้าบ้างเนี่ยมันร้อง เอาเปล่าเอาเปล่าล็อกกูป่ะอยากโดนล็อกป่ะ อยากโดนล็อกอะอยากโดนล็อกอะครับยิงมาเลย ดูเลือดต่อ เอาโล โอเค มาไม่แบน first pick ได้ก็ไม่เลือกมา ไอ้พวกเนี้ยมันต้องให้รู้แล้วว่าม้าหลุดอ่ะ มันจะโหดร้ายแค่ไหน มันยึกยัก อ้าวเจ็บอุ้ยอุ้ยมันยึกยักก็โดน ความแม่นนะครับน้อง แล้วจบเลยมั้งเนี่ยเฮ้ย จบไม่ได้เฮ้ยเกิดใช่ไหมแล้วเฮ้ย ยาวอะไรเงี้ยอย่างนี้ยาวๆอะน้องโถ่เอ้ย เราดักได้นะ กินแซบผมบอกเลยพรุ่งนี้ยังไงก็กินแซบเว้ยเชื่อผมปะ มันแบบมันกินแซบตลอดเลยไม่รู้ทำไมพรุ่งนี้มันกินแซบ เฮ้ยกินแซบจริงๆพรุ่งนี้ แล้วล็อกมาเลย แล้วล็อกแล้วกินแซบนะพรุ่งนี้กินแซบเชื่อยังกินแซบ แซบพ่อมา ถือว่าเสียล็อกนะ อาจจะพลาดนิดหน่อยเราตายบ้างไงเดี๋ยวไม่ตายเลยแบบโอ้โห เพื่อนแม่งจะแบบเฮ้ยทำไมมันเล่นม้าแล้วไม่ตายเลยมันเป็นไปไม่ได้อะ เราก็ให้เอลสูมันเอ็มไปตายเนี้ย เอาฟ้ามันมาให้ได้นะเพื่อน โอ้โซนี่แม่งมีพานิช เฮ้ยนี่ซัมซุโดนเอลสูกูไปดิเอ้าใครได้วะ เฮียนะเขามันจะได้อยู่วะ ที่บนเข้าเนี่ย เราก็ไปเคลียร์ครับเราเป็น off เนี่ยเรามีหน้าที่ไปเคลียร์เลนเนาะ อย่าปล่อยให้เลนมันแตกอย่าปล่อยให้เลนมันแหก อย่าป้อมเราไม่แตกสักป้อมเพราะมี carry ที่ไม่แพ้เลนแล้วก็ offlane ที่ดูแลเอาใจใส่เลนเป็นอย่างดี กลางมีบวกเราไม่เราชิวเราชิว เราไปปิดได้ ปล่อยมันล็อกกันอะไรกันไปเลยให้มันใช้สกง skill อ้าวงี้เรียบร้อย ตาย ล็อกไหมล็อกไหมล็อก ล็อกแล้วไงไม่มี damage ปิด ดูเลือดต่อพลิกไปแล้ว เอาเปล่านาคอส แล้วกลับมาทำไม ข่วยกลับมาฆ่ากู เกลียด skill บอนนี่ว่ะมันล็อกขาแบบมึงขยับไม่ได้เลยอะต่อให้กดพุ่งไปคือมันควรจะเป็นล็อกขา คือลองคิดสภาพว่าโดนอะไรล็อกขาอยู่อะ แล้ว มัน skill มันคือแบบพุ่งหรือกด warp อะมันไม่ใช่เดินอะ มันควรจะ ขยับได้เว้ย อันนี้มันไม่ใช่ละมันคนไม่ควรว่าเรียกว่าล็อกขา มันเรียกว่าล็อก แบบอยู่กับที่เป็นเวทมนต์หรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เราเคลื่อนที่ไม่ได้เลยแม้แต่ ก้าวเดียว เฮ้ยเกมนี้ผมพลาดนะ ผมคือ ดาบฟ้ากับเคียวเนี่ยมันผมว่าผมเอาชอบเอาเคียวมา เอ้ยไม่ใช่เอาดาบฟ้าขึ้นก่อน ที่จริงขึ้นตั้งแต่โอมิอาร์มละ อุ้ย skill อะไร มันมีพลาดกันบ้าง มันรอล็อกแล้วเนี่ย เอาเปล่า เอาไปดิ ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ซึ่งไม่ต้อง combo กับดอเรียก็ได้นะตัวเนี้ย เล่นเดี๋ยวก็มัน ซาบเอ้ยทำไมพูดไม่ได้วะมันซาบปาปิก้ากระป๋อง ยิงมายิงมา เฮ้ย เคียวฉัน ไอ้นี่มันเอาเรื่องวะ ไอ้นี่เป็นงาน มันมียึกยัก สปักแก๊ก มีมันจะเต็มแล้วว่ะ เฮ้ยมันเฮ้ยไม่ใช่ดิมันต้อง อัดไปเรื่อยแหละ ก็แต่ก็ชนะแน่ๆทุกคนไม่ต้องดูตอนจบก็ได้นะมันก็คือชนะ ดูสกอร์ดิดูสกอร์ก็รู้แล้วน้องว่าใครชนะ เอา dark ด้วยเอา dark แล้วเป็นไง เฮ้ยอย่าให้ mage ต้องไป mage ไม่ต้องไปเคลียร์ creep ก็ได้นะเพื่อน ให้ตายสิฉันรู้สึกผิดมากเลยอ่ะ เอาดูนะคอโดนอย่างนี้ ไดเมนชั่นเฮียอะไรมันน่ะ แพ้เทียวเซียน โอ้ my god แล้วเกิดมาเล่นนาคอสเลยเพื่อนเอ๋ย เนี่ยดูเออร์โล06เป็นไง first pick เอ้ย first pick แท้ๆไม่เลือกมา มาก็หลุด ไม่แบนด้วย มีอะไรล่ะทีนี้ เอาไหม ยังไงเทียนไขตะไบหรือยังไงอะไร เฮ้ยมันยึกยักไว้เนี่ย โดนก็คือตายแน่นอน ล็อก เออ รู้อยู่แล้วเฮียล็อกกู แต่ทีมเราเล่นได้ นี่ไง ยิง ตาย มานี่ เออเราลงมายังไง เอลสุมาเอา เอา เอา ฮะ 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 เอาแล้วเอ็นดอร์ไปไหน ฮะ ฮะ เรือจะฮะ แล้วไปจะฮะ มันป้อมมันยังอยู่ครบนะครับทุกคน คือผมบอกว่าเราชนะยังไงเราก็ชนะอยู่ คือมันพลาดไฟเดียว มันแรงไทย มันไฟเดียวไม่ได้ มันป้อมมันยังอยู่ครบ ยังไงมันก็ไม่ไหว เกมปรับมาใหม่ คลิปมัน slow ผมเกิดเห็นปะ อย่างนั้นมันก็ได้แค่ป้อมเดียวเนี่ย ไอ้ป้อมเดียวเนี่ย อย่างน้อยก็ป้อมบนอีกป้อมนึงแค่นั้นแหละ ซึ่งกลางเนี่ยผมไปเคลียร์ไม่ทันแน่นอน ผมรอเคลียร์นี่ดีกว่า ปล่อยไปเลย ให้มันตีไป มันเหลือป้อมเดียว กระเทียมหัวเรียวหัวรีด กระเทียมจีบหัวเจ๋ม เราได้ฟ้ามานะ เรามีเคียวแล้วด้วย เคียวเรา cooldown เสร็จแล้ว เราพร้อมตะบันหน้า flicker ถ้า flicker มามันก็ดีแบบหนึ่ง มันก็น่าจะเข้าได้หลายจังหวะละ แต่มัน damage มันก็ปิดได้ไม่เท่า เอาอีคิวมา มันดันงี้นี่เราก็เคลียร์ให้มันหน่อย ไปเคลียร์ให้มันหน่อย อย่าตีป้อมกู เป็นไงล่ะ มา stun อะมาแบบ stun น้อง เพื่อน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  ถ้าบวกชนะได้ไหมถ้าบวกให้ชนะได้ไหมโอเค เสียไปแค่ตัวหนึ่งตัวเดียวเอง ถ้าได้ดาบแดงนี้เราทรงพลังไอ้ฮะ ทรงเราถ้าได้ดาบแดงนี้เราจะทรงพลังมาก เฮ้ยโลมันยังฆ่าไม่ได้เลยวะ เสียใจแทนมันว่า40 วิปล่อยไป เนี่ยอันนี้คือไม่ควรคือมันดักแล้วมันทีมันก็ไม่เล่น ถ้าเล่นอ่ะคือก็ยังแพ้เพราะว่า carry เราไม่อยู่ ก็ไม่เข้าใจว่าจะดักทำไมเหมือนกัน ทีมมันก็ไม่ได้ดูว่าจะเดินห่างกันขนาดนั้นนะ แม่งยืนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นสำลี ชุบหีหมา จะเข้าหลังเราไม่วับ เรารอตุ๋ยดาบ ของจริงปะ เอาแล้วเพื่อนไปไหนอะเอาแล้วกูแพ้ โอ้โหกูแพ้ เอลสุตายตอนแรกก็นึกว่าเหลือเอลสุสบายละกูเก็บไปเยอะจัดเลย แล้วก็แพ้